สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้น่านนะคะ วันนี้สะใภ้น่านจะพามาทำเมนู ผัดผักขมค่ะ นี่นะคะนี่คือเป็นผักขมนะคะ ที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักขมที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผักขมในส่วนที่เป็นท่อนนะคะ ที่เป็นต้นลำต้นของเขานะคะ เราจะลอกเปลือกนะคะ ลอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ เราจะแยกต้นกับแยกใบนะคะ ออกจากกันนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะสุกช้ากว่าใบนะคะ ฉะนั้นเราต้องแยกนะคะดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ นั่นก็คือหมูสับนะคะ หมูสับค่ะ นี่คือหมูสับนะคะ ที่เราสับเรียบร้อยแล้วสับมาจากหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมกับพริกนะคะ ที่เราโขลกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นมาดูเครื่องปรุงค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงสูตรพิเศษนะคะ ที่สะใภ้น่านจะปรุงสูตรพิเศษของสะใภ้น่านนะคะ เครื่องปรุงนี้จะมีส่วนผสมอยู่ มีน้ำมันหอยนะคะผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เราจะผสมไว้เลยค่ะ เวลาผัดเราจะได้ราดไปเลยทีเดียว งั้นไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปเจอกันที่หน้าเตานะคะ ไปกันค่ะเปิดแก๊สตั้งกระทะกันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ มากน้อยตามใจชอบนะคะ หลังจากใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วเราก็ใส่กระเทียมพริกที่เราโขลกไว้เลยค่ะให้หอมๆนะคะ พอกระเทียมเราออกเหลืองๆแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ พยายามขยี้หมูให้แตกนะคะ เพราะว่าถ้าหมูไม่แตกเขาจะเป็นก้อนนะคะ ตรงนี้เราใช้ไฟแรงอยู่นะคะ นี่ค่ะ น้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูนุ่มนะคะ ให้หมูโดนน้ำนิดหน่อยเพื่อให้หมูเขานุ่มนะคะ ค่ะ ใช้ไฟแรงๆนะคะ โอเค เราจะใส่ผักแล้วนะคะ เราจะใส่นี่ต่อนะ ผัดไปได้สักพักเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ บึ้ง